สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำวุ้นกะทิใบเตยค่ะ ค่ะ ส่วนวุ้นใบเตยก็จะมีใบเตย ดอกอัญชัน น้ำเปล่า ดอกอัญชันนี่คือจะมาผสมให้สีเขียวเข้มขึ้นนะคะ เกลือป่น น้ำตาล ผงวุ้น ส่วนวุ้นกะทิก็จะมีกะทิ มีน้ำเปล่า มีน้ำตาล มีผงวุ้น มีเกลือ ค่ะ ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแช่วุ้นค่ะ แช่ไว้สักสิบนาทีนะคะ คนเบาๆค่ะ ให้วุ้นจมลงไปในน้ำนะคะ เวลานำมาทำแล้วจะได้ไม่คายน้ำนะคะ ค่ะ จากนั้นเทน้ำลงไปค่ะ เราจะปั่นใบเตยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเราจะนำมากรองนะคะ ค่ะ หลังจากปั่นละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่น้ำดอกอัญชันลงไป เพื่อให้สีเข้มขึ้นนะคะ ค่ะ บีบเอาแต่น้ำค่ะ ค่ะ หลังจากวุ้นครบสิบนาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาตั้งไฟเลยค่ะ เราก็จะคนไปจนกว่าวุ้นจะละลายนะคะ ค่ะ ให้เราสังเกตดูนะคะ ว่าไม้พายเราไม่มีผงวุ้นแล้วนะ นี่ก็คือละลายหมดแล้วนะคะ ถ้าเป็น ถ้าเขาไม่ละลายก็จะเป็นเม็ดทรายติด เอ่อ ไม้พายนะคะ นี่คือละลายหมดแล้วนะ ไม่มีผงวุ้นติดแล้วนะ ค่ะ จากนั้นใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ ค่ะ คนให้น้ำตาลกับเกลือละลายค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้แล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายดีแล้วนะ จากนั้นปิดแก๊สค่ะ ค่ะ ใส่ใบเตยลงไปค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปเทลงถาดค่ะ จากนั้นเราก็จะเทลงถาดเลยค่ะ ถาดนี้ก็คือ สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ด นะคะค่ะ มีฟองให้ช้อนออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำวุ้นกะทิค่ะ ใส่วุ้นลงไปในน้ำนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะแช่ทิ้งเอาไว้ สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ ค่ะ หลังจากครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตั้งไฟค่ะ เราก็จะจะต้มวุ้นให้ เอ่อ จนกว่าวุ้นจะละลายนะคะ ค่ะ เปิดไฟอ่อนค่ะ ค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าวุ้นจะละลายค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเช็คดูว่าวุ้นละลายดีหรือยัง ถ้าละลายดีแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นี่ก็คือละลายดีแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นเม็ดทรายแล้วนะ นี่คือละลายดีแล้วค่ะ จากนั้นใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นกะทิค่ะ ค่ะ รอให้กะทิเดือดขึ้นมาค่ะ เดือดขอบๆนะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะกะทิจะเดือดขอบๆนะคะ ค่ะ พอขอบๆนี่เขาเดือดแบบนี้เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่วุ้นใบเตยเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเทลงวุ้นใบเตยค่ะ เราก็จะจับดูนะคะ พอเขาตึงๆแบบนี้นะ เราก็จะเทลงไปเลยค่ะ ค่อยๆเทนะ หา เอ่อ ค่อยๆเทค่ะ หากระบวยหรือทัพพีมาลองนะ จะได้ไม่ วุ้นเราจะได้ไม่ เอ่อ ชั้นข้างล่างจะได้ไม่เละนะคะ ให้เราค่อยๆเท ค่ะ มีช้อน มีฟองช้อนออกค่ะค่ะ จากนั้นให้เรานำน้ำมาเทใส่ถาดนะคะ เราต้องการให้วุ้นเย็นเร็วๆนะคะ ค่ะ จากนั้นวางพักเอาไว้จนกว่าวุ้นจะเย็นสนิทนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตัดเลยค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆเลยค่ะเราก็ตัดเป็นชิ้นๆได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นตักออกค่ะ อ่า นี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไหม วุ้นเราก็ติดกันดีค่ะ เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ วุ้นกะทิใบเตยแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ทำกินทำขายได้นะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ